กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นองค์กรที่มุ่งมั่นดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์การชั้นนำด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุข 1 ใน 3 ของเอเชีย ภายในปีพุทธศักราช 2565 มีภารกิจสร้างองค์ความรู้และพัฒนามาตรฐานห้องปฏิบัติการเพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหาด้านการแพทย์และสาธารณสุข หนุนเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ รวมถึงการตรวจวิเคราะห์เพื่อประเมินความเสี่ยงและเตือนภัยสุขภาพ โครงสร้างการนำองค์กร มีอธิบดีเป็นผู้นำสูงสุด และรองอธิบดี โดยมีหน่วยงานส่วนกลาง 20 หน่วยงาน และศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จำนวน 15 แห่ง กระจายอยู่ในส่วนภูมิภาค เน้นการทำงานที่เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายความร่วมมือ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีกลุ่มผู้รับบริการและบริการที่ส่งมอบ โดยมีพันธมิตรและเครือข่ายที่ร่วมดำเนินงานหลากหลายระดับ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้นำระบบ ISO PMQA มาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาระบบบริหารคุณภาพของกรมสู่มาตรฐานสากล และพัฒนาการเรียนรู้บุคลากรผ่านกระบวนการจัดการความรู้ โดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาเพื่อให้เกิดความมั่นคงด้านสุขภาพของประชาชน จึงได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ ด้านการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรม ตอบสนองต่อปัญหาทางการแพทย์และสาธารณสุข ยกระดับคุณภาพห้องปฏิบัติการตามมาตรฐานสากล และยกระดับองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ใช้เป็นกรอบในการดำเนินงานสู่ระบบราชการ 4.0 ที่เชื่อมโยงกับแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี และนโยบายประเทศไทย 4.0 เพื่อขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์ให้บรรลุเป้าหมาย เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และได้กำหนดค่านิยม DMSC ใฝ่เรียนรู้มีคุณธรรมจริยธรรม ทำงานด้วยมาตรฐานสากล และเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง ให้บุคลากรใช้เป็นแนวทางการดำเนินงาน ก่อเกิดวัฒนธรรม ซื่อสัตย์ สามัคคี มีความรับผิดชอบ ยึดประโยชน์ส่วนรวม
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เป็นกรมหนึ่งที่ได้มุ่งมั่นพัฒนามาโดยตลอด ยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เกิดวิกฤตของโควิด -19 เราเป็นหน่วยงานที่สามารถถอดรหัสพันธุกรรมของตัวไวรัสเป็นรายแรกของโลกนอกประเทศจีน เราไม่ได้หยุดแค่นั้น เราใช้องค์ความรู้ที่มีพัฒนาชุดตรวจหรือน้ำยาตรวจ RT-PCR จนสำเร็จระดับหนึ่งเนี่ยก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกับ บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ผ่าน ใบอนุญาตของอย.นะครับแล้วก็สามารถจะผลิตออกมาเป็นน้ำยาตรวจโควิด -19 Made in Thailand เจ้าแรกของประเทศนะครับซึ่งขณะนี้จำหน่ายอยู่ในท้องตลาดในราคาถูกและก็คุณภาพดีส่วนต่อไปที่เห็นความสำคัญเลยก็คือว่ากรมวิทย์ก็ได้พัฒนา ห้องแลบนะครับทั่วประเทศที่ได้รับการรับรองจากกรมวิทย์ไปแล้วถึง500กว่าแห่งเหตุผลก็คือว่าเราอยากให้ประชาชนที่อยู่ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงบริการการตรวจโควิดได้โดยไม่ยากตัวอย่างอันถัดไปที่สำคัญก็คือว่าเราก็ได้ทำเรื่องของศูนย์รวมบริการที่เรียกว่า one stop service ลูกค้าที่จะมาใช้บริการในเรื่องการตรวจตัวอย่างต่างๆเนี่ยสามารถจะมาที่ one stop service ที่เดียวนอกจากนั้นเนี่ยเรายังเอาเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลหรือทาง IT เนี่ยเข้ามาช่วยลูกค้าไม่จำเป็นต้องเดินทางมาเองด้วยซ้ำไปสามารถจะ key in เรื่องของแบบฟอร์มการตรวจเนี่ยได้อยู่ที่บ้านเลยชำระเงินผ่านออนไลน์ ส่งตัวอย่างมาทางไหนก็ได้นะครับ Messenger ไปรษณีย์เมื่อตรวจเสร็จก็จะได้รับผลและสามารถจะปริ้นเอาออกไปได้ตัวเองที่บ้านเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความก้าวหน้าและมีความสะดวกก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีแล้วก็ชื่นชมจากหน่วยงานต่างๆเป็นอันมากนอกจากนั้นเนี่ยนะครับในการประเมินระบบสาธารณสุขทั่วโลกจุดที่ประเทศไทยทำได้100คะแนนเต็มแล้วส่วนนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยก็คือ part เรื่องของแลบนี่แหละครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยได้เปิดกว้างในการที่จะร่วมไม้ร่วมมือกับหลายประเทศในโลกนอกจากเครือข่ายในประเทศไทยนะครับเราก็เป็นแลบอ้างอิงขององค์การอนามัยโลกในภูมิภาคนี้พูดง่ายๆ Training Center เป็นศูนย์ฝึกอบรมหรือศูนย์แลบที่จะช่วยเหลือในประเทศในภูมิภาคอาเซียนนี้ด้วยทีนี้คำถามก็คือว่าเราจะหยุดยั้งอยู่แค่นี้หรือไม่เราคงไม่หยุดยั้งแค่นี้เราพยายามจะพัฒนาสินค้า Product ต่างๆเพื่อเอื้อให้ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถที่จะ แข่งขันกับที่อื่นๆได้รวมถึงการที่จะเป็นแลบในการตรวจที่เราจะทำเป็น single platform นะครับเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยที่จะไปแข่งขันทั่วโลกว่าเมื่อได้ใบรับรองแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปได้ใบรับรองในต่างประเทศอีกนะครับเพราะว่ามาตรฐานของกรมวิทย์นะครับอีกและอีก 2-3 หน่วยงานนั้นเนี่ยเป็นมาตรฐานระดับโลกเช่น OECD อย่างนี้เป็นต้นนะครับจุดมุ่งหมายใหญ่ในการพัฒนาในทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิจิทัลเรื่องของ ศักยภาพของเจ้าหน้าที่ เรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือกับหลายๆฝ่าย สิ่งเหล่านี้เนี่ย เรามีธงของเราก็คือว่าในที่สุดเนี่ยเราจะพัฒนาให้ตัวของเราเนี่ยเมื่อไป benchmark กับ ประเทศอื่นๆที่มีอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย ในระดับเอเชียเราควรจะอยู่ไม่เกิน1 ใน 3 ของเอเชียในที่สุดครับ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ พร้อมยกระดับคุณภาพระบบบริการสุขภาพสู่มาตรฐานสากล เพื่อส่งมอบบริการและผลผลิตที่ดี ง่าย ไว ถูก สนับสนุนประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน